คุณพัชชา
เธออยากลองดีกับฉัน ฉันก็จัดให้เธออย่างสาสมไง
ฉันไม่นึกเลยนะคะ ว่าคนที่คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าทุกคนอย่างคุณ จะใช้วิธีสกปรกแบบนี้
เธอก็ยังแอบถ่ายคลิปฉันอีก เธอก็ใช้วิธีหมาลอบกัดเหมือนกัน ฉันอุตส่าห์ใจดีคิดจะยกหนี้พ่อของเธอ แต่เธอกลับฉวยโอกาสถ่ายคลิปไว้เล่นงานฉัน ฉันยอมไม่ได้
คุณก็เลยใช้วิธีหมารอบกัดให้คนเอาตัวฉันมาเนี่ยนะคะ
ร้ายมาก็ร้ายกลับ แต่ฉันจะไม่ทำอะไรเธอ ถ้าเธอเอาคลิปที่แอบถ่ายมาให้ฉัน
ฉันไม่ได้เอามาค่ะ
อย่าบีบให้ฉันต้องร้ายกับเธอ ถ้าเธอไม่รู้จักฉันดี
ฉันรู้ค่ะว่าคุณมีเงินมีอิทธิพล กฎหมายก็ทำอะไรคุณไม่ได้ แต่ฉันไม่ได้เอามาจริงๆค่ะ ฉันใช้กล้องกระดุมถ่าย
ผมเช็คโทรศัพท์มาแล้วครับ ไม่มีอะไร
แล้วเธอไปไว้ที่ไหน
อยู่ที่ห้องฉันค่ะ คุณก็ให้คนของคุณพาฉันไปนะคะแล้วฉันจะเอามาให้
เชื่อก็โง่ดิ นี่พัด น้าว่านะ นางเนี่ยมันพยายามจะโยกโยดึงเวลาแบบครั้งที่แล้วไง โอ้โห ผู้หญิงแบบนี้ งูพิษชัดๆเลยอะ
เธอคิดจะเล่นงานฉันเหรอ เธอรู้จักฉันน้อยเกินไปแล้วนะมีนา
ฉันแค่ทำเพื่อพ่อของฉันค่ะ คุณก็มีพ่อนี่คะ ถ้าพ่อคุณโดนทำร้ายจนตายคุณอาจจะทำมากกว่าฉันก็ได้ค่ะ
อาร์ต ไม่เอาลูกเดี๋ยวมือเจ็บ มา เดี๋ยวน้าคุยให้ดีกว่า ถ้าหากว่ามันจะดื้อด้านขนาดเนี้ย คลิปอยู่ไหน
ทศ เร่งหน่อยเว้ย ได้ครับพี่
คลิปอยู่ไหน
ไปนะอย่าเข้ามานะ ถอยไป ถอยออกไปนะ ถ้าเข้ามาฉันยิงจริงด้วย ถอยออกไป
เฮ้ย ไม่ต้อง อุ้ย มีเลือดเลยเหรอ ดูล้างให้นะ